ใจแฟนเกล็ดกั้น
โอ เรามาสรุป
แคนไปตะกูดกุแบบแฟน
เขียดน้อยได้เนี่ยท่านผู้ชมนี่
เขียด
เขียดน้อยก้าน
เขียดจะนาน้อย
เขียดจะนาน้อยนอนแนน อันนี้ของคุณยายมูล โอ้โห อันนี้ของ แม่หนุ่งหนิงป้อคนเอียงมาหากินเป็นแทะประตู โอ้หาอย่างกระมานเด้อนี่เด้อ ตึกกุ้งกระมานตึกปลากระมาน ว่าเขียดน้อยเลยนี่พี่น้องเบิ่ง
เห็นไหม
เขียดน้อยนอนแนน ว้าว
มัดแต่นางอ่ะ มันแก่แล้ว มัดดานแล้ว
ของคุณยายมูลคือน่ารักแท้
รับเลยบอกบักอันนะ
หลับละตาเอานอน
บ่
ว้าว นี่ โอ้เป็นตาไปหากินนะเป็นหาเฮ็ดกุมาร
<laughs>
เขียดน้อยได้นี่พี่น้อง ว้าว อ่ะผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ไป
ก้านแมงแกโนโอ้ยก้านแมงแกโนนท่านก้านเขียดน้อยนอนแน่น
มึงแมงกินูนต้องฝนตกหนักรอบสองรอบ่ก่อน
นี โอเค
ไป
ไป
อาบน้ำนอน
อาบน้ำนอน